โอ้ยสุดยอดครับผมเฮ้ยห้างไหน
โอ้ ห้างบักใหญ่หนึ่ง
สมจากธรรมชาติครับผม ใส่ลงไป
โอ้ยมีไข่หน่อยวะ จังกึ่ง
นี่คืออาหารการกินเฮาเด้อครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้พวกพอกับทีมงานอีสานออดหลอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮามากินปลาทงครับผมปลาทงปลาหวยปลามูลปลาหยังก็ คืออันเดียวกันแหละเพราะมันติดหวยเนาะ
สวัสดีครับผม
ลุงแบงบวงนูหมาเราครับผมพี่น้องครับ
โอ้ย ข่อยย่างหลายข่อยเมื่อยแล้ว เมื่อยได้ก็ย่างกลางคืนก็ย่าง
เมื่อยจะคืน
กลางคืนก็ย่างกลางเว้นก็ย่าง
นั่นที่ล่ะ
โอ้ย
กลางคืนบอกว่าอย่าไปอย่าไปก็ชวนผมไป
โอ้มัน บ่ได้เฮ็ดโอ้เลยกูมื้อนี้ ไปบ่รอดเลย
มื้อนี้เฮามากินปลาเนาะมาหาปลา
บ่ฮู้ปลาจักสิได้กินบ่ได้กินดอก เบิ่งกัน
เมืองก่อนเมืองสถานการณ์ก่อนถ้าบ่ได้เฮาก็จะได้เข้าป่า
สถานการณ์กัน เอาปลา
เพราะว่าปลาเฮ็ดเฮามาหาอยู่นี่ครับผมเฮาได้ไปแกล้งอยู่
แม่น
บัดเทื่อนี้เฮามีไก่มานำพุ่นพี่เอ็ด พูนอยู่พุ่น
ผู้ขับรถบ่ได้ล่ะ
<laughs> ไปกันเลยครับ ลุงแบ่ง โซ่กามแล้วผมเซ็กซี่แล้วได้บาท นี่พี่เอ็ดเฮาครับผมพี่น้องไก่
สวัสดีครับ
นำเข้าป่านำลงห้วย <laughs> มื้อนี้เฮาอยู่บ้านห้องวารีเนาะ
วอลี่
มื้อนี้เฮาอยู่บ้านห้องวารีครับผม ตำบลหยังก็อ้าย
ตะมันตะโกน
ตำบลตะโกนอำเภอเมืองจันทร์ครับผม
อาวุธนินจา
โอ้มีอยู่บ่
มี
เอาบักจับก็มี
นี่ดิเต็มดินอยู่
โอ้ ธรรมดาฮะนี่ได้ละ ได้ปลาเข็งแล้วครับ
ปลากระเดิด
เข็ง
คุณหมอคุณหมอ
โอ้ย มากินปลาหนองผมมากินปลาเข็ง
ตัวแรกแหกมัน
ได้
ตัวแรกแหกมันของเรา
เสียเอ็ดลุยอย่าง
นี่แหละครับผมไก่ผ้าเขาปลาผ้าลงห่วย แถวนี้เป็นหมอง อันปลาขี่เพิ่นดอกครับผมเพิ่นเลยพามา
แล้วอย่างหนึ่งสิพาลงคอก
<laughs> บรรยากาศครับผมพี่น้องครับมันจะเป็นทงกว้างไปจังสันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยทางพุ่นเป็นฝายน้ำหล่นตัวเป็นตาตกปลาตัวเนาะ
ตัวปรากฏนี่ครับ
มองนี้มันบ่อ้าย
พูดข้างล่างนั่นละบางสะพาน
สะพานนั่นเนาะ
เออตกปรากฏ
วู้แต่น้ำรวดนี่สิได้มานี่ล่ะครับ โอ้ย มองลึกก็ลึกมองตื้นก็ตื้น แพเขียวเฮาก็มีครับผมพี่น้องครับเฮาสิตอนไปลักษณะแบบนี้แล้วก็ห่มเข้าไปหั่น เอ้า นั่น ปลาสลิดแล้ว นี่แหละ ปลาสลิดตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง <laughs> อ่ะ ลุ้นกันต่อไปครับ
พู้นสองคน สอนอยู่พู้น เฮ้ย สองคนสอนอยู่พี้ ทางพี้ตึกปลา หว่านแห พู้น แล่นไปหว่านพู้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายซ้ำ ถืกบ่ทันบ่ดอกปลาบ่อน ติดตามพี่น้อง ติดตามเนาะ อยู่แล้ว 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 อยู่แล้วพี่น้อง อยู่แล้ว อู้ย ปลาค่อตัว จังกึ่ง จังกึ่งเหรอพี่น้องเอ้ย หมานอยู่ อยู่เด้อลูก อยู่เด้อ อยู่เด้อลูกเด้อ อย่าเด้อลูก อย่าเด้อ อย่าเด้อลูก อย่าเด้อ โอ้ย ยังเอาไป ไปกันเลย ปลาค่อตัว หยุด หยุด เรียบร้อย เอาพี่น้องได้แล้ว นี่พี่น้อง โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ตึกปลา ติดตามมือครับผม
เฮ้ย เฮ้ย บักดินดินมันไปไส
ลงมา ลงมา
บ่ถืกครับบ้านนี่ ปลากระเดือดตัวเดียว พี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่ถุงเสื้อพร้อม เบิ่งว่านี่สิเป็นจังไดครับผมพี่น้อง เอานี่ ถืออยู่เด้อ ให้ อู้ นั่น ถืกอยู่ นั่น นั่น อู้ นี่ ปลาซิวตัวใหญ่แท้หึ โอ้ นั่น
ตัวนั้นใช่ปะ
พอได้กินอยู่ ถึงบ่หลายก็พอได้กินข้าวปลาอยู่ ปลาซิวตัวน้อยนี่แกล้ง ปลาขาวนี่แกล้งเป็นตัวไปเลยครับ นี่ได้แน่แล้วครับ โอ้หลากเจอกันนี่ขี้ต้มหลายเมื่อยเลย
กำลังงานกำลัง
ว่าละกำเนาะ สาวละกำสาวละกำ เดี๋ยวไปขึ้นมังหันบ่ ขึ้นแล้วรอปอดบ่ โอ้ผมพอไม้มาสิมาตกปรากฏแล้วครับผมสะพานนั่น มองนี่สะพานยังก่อไอ้ฟ้ายังก่อ
ไปบ้านเสียง
ฟ้าบานแสง บานแสงกับบานเข่งอันเดียวกันบ่
บ่
บานเข่งไปใส่บ่นี่บานเข่ง
มันเก่งอยู่ตะมันตะโกนกันแต่คนละฟัง
อ๋อ บรรยากาศหากินบ้านนอกเฮาครับผมพี่น้องครับ จังหวะนี้ น้ำแห้งครับผม ทุกปีแห้งบ่อ้ายทุกปี
บ่
ทุกปีบ่แห้งว่าซั่น
ปีนี้ได้ไง
ปีนี้แห้งเสยว่าซั่น มึงจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนขึ้นครับผม โอเค นี่ปลากา ปลาขาวครับ ปลากา เฮ้ย ว่าละโตสองโต ต้มไม่ตัวครับผมแซ่บ ครับผมพี่น้องครับเฮาพ่อแล้วครับ เพราะว่า น้ำมองตีป้าใหญ่มันบ่อนนี่มันลึก มาแต่ว่านแหมัน ระยะการว่านแหว่านมาถึงมัน มาแต่นี่เฮาสอนมันก็สิได้แต่ละโตสองโต มาแต่นี่ มองนี้นี่ มันอยู่ไกลป่าเห็ดหน่อยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเฮากินข้าวแล้วเฮาจะเข้าป่าเห็ดต่อ นะครับเดี๋ยวขอล้างด่างก็ได้พี่น้องเด้อลุงแบงก็ขึ้นแล้วทั้งพุ่นลุงปลาคอลุงแบงครับโอ
โอ้ย้
ยพี่เลิกครับ
โอ้ย โอ้ยมันตัวน้อย
หมอนี่สิเมืองนี่ดอก
โอ้บ่
นี่ครับผมพี่น้องผลงานแหลุงแบงเข้าครับ คนหมานอย่างไรก็หมานเนี่ยบ้านสองสามเถื่อหนึ่งโอ้
มันเป็นไง
เอาละ
ฮะ มันยังไง
เอา หุงข้าวแล้วหุงข้าวแล้ว เตาด่วนไฟฟ้าเร่งด่วนเลยนี่ แน่นอนไปมองได้ดังไฟขึ้นต้ม หุงข้าวเดียว คือ สิย่างปลาคอเลยครับ
หม้อแบบนี้มีสองหม้อเลย
ย่างปลาคอเลยครับ อัน ปลาคอหน่อยตัวนึงกระจงไว้ในเด้อ
เฮ้ย
กับไข่เห็นไหม
อู้ ใหญ่เติบอยู่
บ่ใหญ่แต่อยู่
ยาม
โอ้ย
มันจะหายมันก็ใหญ่เติบอยู่
บ่ เอาสิย่างตัวนี้ส่วนปลาหน่อย กระดูกอ่อนๆเฮาสิต้มเนาะ
ครับผม
ติดตามมันครับผม ไปต้ม ปลา แซ่บๆย่างปลากินกับ แจ่วปลาแดกเนาะ
เดี๋ยวก็เด็ด
แจ่วปลาแดกส้มๆเนาะ เนี่ยปลาแดกก็สิส้มว่ะ ราชาสุรสโอ้ย
โลดสิ
เนาะ ตกใจเบิด หลงข้าว
มาก่อนจังหน่อยใส่จังหน่อย
ผงนัวผงนัวบัด แต่ว่า เพิ่นสิเอาออกมาให้อยู่ราชาสุรส ติดตามมันครับผม ขาดบ่ได้คือราชาสุรส แซ่บ เกลือ
เดี๋ยวกินข้าวปลาละกินข้าวแล้วเราจะเข้าป่ากัน
เขาไปยังครับไปหาผู้สาวบ่
หาเห็ด
โอ้เห็ดก็เห็ด แต่ว่าเห็ดดงนี่มันแซ่บ
แม่น มันบ่แยะ
ติดตามมันครับ
ได้เวลาเฮา กินข้าวแล้วครับกินข้าวแล้วเฮาสิเข้าป่าต่อ
ยังได้เวลากินกำลังเวลาเห็ด
โอ้กำลังเฮ็ดกินเนาะ นี่ พี่น้องครับเอ้ย
อุ้ยหอนมือเลย
มึงเด้อมึงเด้อ
หอนมือหอนมือ
โอ้ยสุดยอดครับผมพี่น้องครับวิวดีแห้ง
นี่ไม้บาดันแมลงบุ้ยบ่ได้นอนดอกไอ้ มันสิซึมเข้าไปในป่าเลย บัดเฮากินป่าเข้าไปบัดนี้
มันซึมเข้าไปในหยัง
อันนั้นเนื้อ ไม้มะดันนะซึมเข้าไปในป่า
พอเฮากินปลาปุ๊บ
กินป่ามันซึมเข้าไปในร่างกาย
แล้วก็ซึมไปในหยัง
อันนั้นแหล้ว <laughs> ดันเดียว
<laughs> แล้วก็เฮ็ดหยังมาดิ <laughs> โอ้เผาคือกัน โอ้ย ข้าท่านอันสองปิ่งให้ผมกินหมดซะ
โอ้โห
ผู้เดียวซะ
แบ่งกัน ให้คนเฒ่าดันนำเนี่ยโอ้ย ดันแต่คนหนุ่มแล้วเนาะ
แล้วครับผมพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนนี้เฮาขอย่างปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มเลยต้มเลยบัด
แล้วก็เฮาสิ แล้วก็สิต้มปลาบาดนี้บรรยากาศอยู่
ข้างน้อง
ข้างหนอง
ข้างห้วยข้างห้วย
มันจะเป็นห้วยนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นแอ่งเก็บน้ำแล้วก็ไหลข้ามฝายตัวนั้นไป
แต่เฮาสิได้มาพ้อกันอีกอยู่เลย
แม่น
สิมานอนคืนใส่เบ็ด
นอนขึ้นใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด
โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ค่อยว่ากันได้โอกาสก่อน
เดี๋ยว ให้ไก่เพิ่นว่างก่อน ไก่เพิ่นว่างพีเอสเฮาเพิ่นเป็นไก่ผ้ามา
ทีมเพิ่น
มื้อนี้เฒ่าแก่เฮา อัน บ่ว่างครับผมติดภารกิจเลยบ่ได้มาในกัน
บ่ว่า
เอาละมึงบรรยากาศรอบๆข้างครับผม เถียงอยู่บางหันก็จะเป็นเถียงของ เป็นปูของไก่เฮ้าครับผมเบาเอ็ดพีเอสนะที่เพิ่นพามา นี่ครับทางหลังเฮ้าก็จะเป็นปลาครับผม
ไปในนี่เป็น
เป็นปลานี่ ทางหลังที่จะเป็นปลาเฮ้าจะเข้าไปกินข้าวแล้วเฮาจะเข้าไปหาเห็ดเนาะ
แม่นๆหาเห็ดในเมื่อแจ้งในจักหน่อย
ลุงเบียด โอเคเนี่ย
อันนั้น เขาว่ากินแต่เห็ดมันสิออกขาได้เขาว่า
<laughs>
มันขึ้นเข้าไป
จัดไป ออกขาก็ออกตัว
เนาะของมากเนาะโอ้ปีละเทื่อเนาะ
เนี่ยมันแสบเนาะ พี่ละเทือ
ปีละเทื่อ
ครับผม เอาละเดี๋ยวผมขอต้ม ปลานี่ก่อนครับ
เอาเห็ดมาใส่น้ำแหน่เบาเห็ด
เลยครับผมเรากำลังจะต้มปลาแล้วครับ
อุ๊บอุ้ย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 
เอ้ามันคือดินแนวนี่
มันก็ดิ้นจังซี่ล่ะป่ะ
โอ้
โอ้ย จะเสียมันดิ้นแนวไหน มันบ่มีขาเนาะมันก็สิเอาหางตัวตี
เฮ้ยห้างไหน
โอ้ หางบักใหญ่หนึ่ง
เฮ้ย
โอ
โอ้้ห้างน้อยๆน่ะ
เออน้อยตี มึงเด้อเพิ่นสิเอาลงมา หั่งซ้ำหม้อแล้ว
ข้างนี้ว่าวด้วยครับ ข้างนี้ก็ว่าวครับ
เอาหั่งไหนล่ะบัด
ตัดเลยโยน ลงมาก่อนเด้อ
เพิ่นสิเอาหั่งพุ่นได้เรียม
โอ้
โอ้
เอาจานมา
ย เออเอาหั่งนั่นพอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว
โยนเลย ฮึบ โอ้ยบ่เหลือต้นคนบ่ใส่รองเท้าบ่เติด สมจากธรรมชาติครับผม ใส่ลงไป
อู้มีไข่หน่อยครับ จังกึ่ง
นี่คืออาหารการกินเฮาเด้อครับผมพี่น้องครับเฮาใส่มดแดงลักษณะแบบนี้ เอาโอ้ สมพ่ออยู่ <laughs> มดบ่กัดเนี่ยบ่ครับ
โอ้เต็มอยู่ครับ เดี๋ยวจะกัดใครครับ
<laughs> นี่เฮาย่างปลา ย่างปลาด้วยไม้มะดันครับผมพี่น้องครับ
จังแล้วมาแล้ว
บ่แม่นไก่มาด้านนะครับ
จังกึ่ง
ไม่มาด้าน
ไม้มะดันย่างปลา
แล้วมาแรงด้านไม่
นะครับผมพี่น้องครับสุกแล้วอ่ะไปเฮากินข้าวกัน โอ้พี่น้อง โอเคได้ที่แล้วครับ ผักอีตูไทยเฮาใส่ลงไป
โอ้โหโอ้โหนี่ดิ
มาครับ
มากินข้าวครับกินข้าว
มาเด้อใหญ่กินข้าวครับผม
มา มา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 
ได้ปลดแล้วบ่มอง
ได้แน่บ่
ได้พ่อ ขนาดพอตำปนอยู่
โอ้ครับผมมากินข้าวด้วยกันครับ ครับผมครับ ครับผม มาครับผมพี่น้อง
ต้องจะมา เสริมพลัง
กระเทียมโทนตัวนี้โทนใหญ่ต่างหากไหม
เสริมพลังเจ้าไม่ได้รับได้นอนเนี่ย
โอ้โทษโทษโทษ
เสริมพลัง
ใช้น้ำปลาได้เด้อ บ่เข้มปานใด มองเนื้อ ว่าสิสด
ว่าสิสดเย็นๆว่าสิสดนอน
เย็นก่อน
เย็นซ้ำลวกลิ้นเบิด
มาครับผมเนื้อปลาสดๆนี่
นี่ครับ ปลาขาวเป็นตัวครับ
นี่ต้องกินอย่างสีมันบ่
นี่แหละครับข้าวห้วยข้าวมูล ข้าวปลา
ครับครับ เด้อ FC ทุกคนกินข้าวเว้นน้ำกันอยู่น้ำห้วยน้ำหนอง เสียวรยุทธ์ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเสียเปียก ปลาห่อนๆจำเจียวโอ้ยแซ่บ โอ้ย
เอิ้นเคยเมืองน้ำนะ
โอ้โห โอ้ยว่าสิเอา <coughs> ว่าสิเอาหัวนอนมันเย็นอีหลีตัวนี้
เด้อยำดีๆเด้อกลางมันสิข้าข้อผู้เฒ่ายำป้อนได้บ่ยังอ่ะ
โอ้
ผู้เฒ่าแขวบ่ดี
เอาสั่นบ่
เอาจังซั่นดิ
ลองมึง
บ่ได้ดอก <laughs> มาว่าโซนนอน
ปลาขาวเป็นตัว เอาปลาแก้วใส่นี่เนี่ยเป็นยังผมป่ะ
ใช่เลยครับ
ใช่เนาะ
เนี่ยอย่าใส่เบิด
โอ้บ่ได้ใส่เบิดเอามาจิ้มเยอะ
บ่ ตกใจเบิด
โอ้ตัวนี้ปลา
สลิดสลิด
ปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อกับบ่แม่นปลาสลิด
บ่อใหญ่เลยครับ
บ่อใหญ่
<laughs> สลิดบ่อใหญ่ครับ
จวดจวดจวดเอา มา โอ้ยเดี๋ยวจะได้ขอพี่น้องพักเบรกอีกอยู่จังหน่อย เดี๋ยวขอกินคำนี้ก่อน มาครับผม
ปลาปิ้งนี่ฝีมือผู้เฒ่า เนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ปลาย่าง ฝีมือผู้เฒ่า
ครับ
ปลาต้มมีแต่คนหนุ่มมันหาแต่อ้อ
มดแดงก็อ้อนะครับ
ปลาขาวครับผม
ปานใดสิเย็น
โอ้ นี่ครับมึง
ก็
ก้างน้อยก็บ่พอครับ
บอกว่ามันหวานอยู่ มันย่าง แต่เอามาต้มมันบ่หวาน
จืดบ่
คีบหางก็แซ่บครับ
ครับ
กรอบ ไผย่างเนาะมันนี่แซ่บอีหลี
สุดยอด
คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิเข้าป่าหาเห็ดต่อครับผม เพราะว่าหม่องที่เฮาลงป่าหากินนี่ ทางหน้าเฮานี่ ทางหน้า ฝั่งทางพี้มันสิเป็นป่าหาเห็ด
เอาไป เอาไป
ฮะ
เอาไป เอาไป
ไปคันเดียวกับพ่อ ครับ
แล้วรถผมจะไป
เออ รถอาจจะไปนี่นะ โอเค คลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณ PS หลายๆ เป็นไกด์หาปลาแล้วก็เป็นไกด์หาเห็ดเฮาครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
หลายๆ นี่เด้ไปเมื่อคืนเนี่ย
ได้ตาหนึ่งอยู่ครับเมื่อคืน